สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ป้า โดย สบายดี โอ้ย นักเฮียนเฮา พู้นน่ะ ขนมอมยิ้มแต่ละอัน แต่ละคน แต่ละคน สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กะลูกค้าน้อยๆ เฮากะมา โอ้ เต็มฮ้าน แตกสวดๆ เลยพี่น้องเอ้ย แตกสวดๆ สวดๆ เลย อมยิ้มกะมีแทบสิคู่คนเลย โอ้ เป่าได้พร้อม ทั้งได้กินทั้งได้เป่า โอ้ย คักขนาดเลย อันนี้เลิกพัก พักเลิกเล่นพี่น้องเอ้ย มันสิมีเข้าแล้วกะ 8 โมง 9 โมง แล้วกะเลิกเล่น เลิกประมาณ 30 นาที แล้วกะไปเข้าอีก 11 โมง กะเลิกเมือกินข้าวบัดนี้เนาะ
อยากให้เดือนมาเห็นเด้ เดือนเด้ ไปละ เดี๋ยว ขนมต้องเป็นแบบมันน่ะ ที่คุณเคยเหมือน เดือนเคยซื้อมาแล้วกินเข้าไปมันเหมือนรสชาติมันแค่นี้ แบบนั้น ไม่ใส่ ลองเอามาดู ของงามค่ะ
พากันไปเล่นอยู่โรงเรียนเลยพี่น้อง นักเรียนมี 50 คนพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องๆ นักเรียนมี 50 คน มีแต่อนุบาล อนุบาลขึ้นไปหา ป.3 เข้า ป.ใดเลยเนย ป.2 เจ้าเด้
ป.1
ป.1 นั่นเด้ ป.2 ป.2 สองคน ป.1 ผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ป.1 นะหลายคนได๋
ป.1 หลายคนบ่ลูก จักคน ป.1
ป.1 มีเจ็ดคน
มีจักคนนะ
เจ็ด
หลายบ่ เจ็ดคนน่ะ ป.2 จักคน ป.2
ป.2 แปดคน ป.2 เจ็ดคน ป.2 แปดคน
ป.2 แปดคน ป.1 เจ็ดคน เป็น 15 คน ในนักเรียนคือฮอด 50 ซะ ป.3 จักคน
ป.3 สอง
ว้าย มันได้สิไปฮอด 50 อนุบาลจักคน
อนุบาลบ่มี มี
น้องเนยว่า
หายะ
อนุบาลอาญะ ป.3 สองคนว่าซั่น รวมแล้ว มีอยู่ 17 คนพี่น้องเอ้ย มาแล้วนักเฮียนคือฮอด 50 งงเลย
ดอกบัวโคตรบานเร็ว
โอ้โห
ดอกบัวคือบานเร็วบ่
จักแล้ว ข้อยก็บ่ฮู้คือกันลูกเอ้ย
จะใส่หยังคือดอกบัวเร็ว
มันแนวมันเลย แนวมัน มันก็บานเร็วแล้ว
น้องบัวยังมี มีทำ เดี๋ยวน้องอยากเอาใส่ อย่าเด็ดเด้
อ อย่าเด็ดเด้อ มันสิมุ่นเด้อ มันสิขี้ร้าย
โตนี่เด้ โอ้ อย่าเฮ็ดมัน
อย่าเด็ดมันเด้อ มันสิขี้ร้ายเด้
อ มันก่อนอยู่ มานั่ง มานั่งเบิ่งว่า แล้วมันก็สิเริ่ม ถ้าเบิ่งแต่มันเริ่มเนาะ แล้วมันเป็นอะไร แล้วก็อย่าเฮ็ดมัน แล้วก็
ข้าวสุกแล้วบ่ <laughs> ลูกค้าเฮาพวก สิผัดข้าวพี่น้องเอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงข้าวผัดน้องๆนักเรียน แต่ยังบ่ได้ผัด ตอนนี้กำลังเตรียม เครื่องปรุง ไข่ จักเท่าใดกล่องแหละ 80 กล่องนี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณ 80 กล่องเนาะ สิข้าวผัดนะ ปาดโธ่ ประมาณ 80 กล่อง กินหยังอะนะ โอ้ย หมู่เอาตัวใดก็เอานำบ่ นั่นๆ ไปขึ้นรถลาว นั่นๆ ลาวมาใส่รถลาวเลย นั่นๆ
กินให้มันเบิดเด้อ เป็นคน
<laughs>
บ่ได้เห็นอะไร
เย็นแห้งเลยนะ
อย่าเห็นเลย
นั่งไม่พอ
ถ้าเปิดมันเริ่มบ้านแล้ว
น้ำใช่ไหม ไม่ใช่สิ ปกติพี่สั่งนมใช่ไหม
อันนี้คนป่วย ตัวมาโฮงเฮียนคู่มื้อบ่ ได้เบิ่งคู่มื้อคู่มื้อ
เดี๋ยวมา
อย่าเด็ดด้า นอนดีกว่า
ของโฟมออกให้เองนะ หรือจะออกให้เอง กล่องโฟม
สวัสดีครับผม
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีครับ
ป้าลุง เหี่ยเลยดิ
บ่เอาเด้ ตัวนั้นบ่เอาเด้ มันตกเลย มันบ่ได้อยาก เห็นเขาเอาแล้วก็เอา
มีเครื่องปรุงของนะจ๊ะ
ตกเด้ลูก ตกเด้
เอา
ระวังไปชูนไข่ตกแตกเด้อลูก
เด็กๆ เด็กๆ อย่าพา โอ้ย
เย
ระวังลูก ระวังไปล้มใส่เตาลูก ไปเล่นโรงเรียนมา ไปเลิกโรงเรียนจั่งมาลูก เลิกโรงเรียนจั่งมา
เลิกโรงเรียนพอดีสุก
ป้ายุด ป้ายุดลูกหลา
<laughs> ไปเลย
กินเต่าลูก เต่ายังมันสุก
ระวัง ระวัง กินข้าวผัดแล้วก็กลับเมือเฮือน แล้วก็มาขอเงินแม่มาซื้อขนมตอนแลง โอเค
โทษครับ
โอ้ย หีเขี้ยว
ขับรถปืนๆ เลยนี่ก็ได้
เบิ่ง เบิ่งให้ละ สิมานั่งพี้บ่ อุ้ย อันนี้เพิ่นกันห่างห่าง ที่ตาลม โทรศัพท์ใส่ถุงนี่ อุ้ย จับ
อย่าลงไปได้ อย่าลงไปได้ เออ ไปนั่งเฮือนมันพี้แหละ อีหยังลูก อีหยังลูก
ลมบ่ได้ลูก
เออ มา มา พ่อก็สิขึ้นมา อยากให้ขึ้นนำ
แม่จะไปนอกมาซื้อของ
อีหยังก็บ่อยาก <laughs> มีแต่เหือกับเหือ ขนอันนี้ไปให้ลุงก่อน หอมใหญ่แล้วก็แครอทพี่น้อง
มันมีจักกล่องโฟม
กล้องบ่โฟกัส ขอโทษพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ
พอบ่ 50
50
นี่ โอ้ สีสันงามขนาดเลย
สามกล่อง
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
เอา โอ้ย เอาหยังอีก เอาโลด เลือกเอาโลด เออ แม่มึงจ่ายทีหลัง เอาโลดลูก เอาโลด
<laughs> ป้าว่าอยากเมือเลยเด้
เพราะว่าเขามันไปหลอกกับแม่มันน่ะ เผื่อมันสิเอา
เฮิงบ่
เอาโลด อีร้อยสิเอาหยัง นี่ไง ให้กระถางเงินไปมันได้ ไอ้ตา ได้ยินอยู่บ่ เอาโลด สิเอาหยังหวะ
100 กล่องก็พอบ่ 100 กล่อง
100 บ่
กับ
นี่นักเรียนก็ 40
40 ปลาย
30 ปลาย มันผัดบ่ได้มีแต่นี่ได้ โรงเรียน โรงเรียนเด็กน้อย เขาบ่ได้เข้า เขาก็ซื้อมา โอ้ย กูเอาหัวมึงหมอกได เว้ายังบ่เป็นเว้า เจ้าคนเจ้า ไปแจ้งเลย
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เบิ่งอีกก่อนพี่น้อง มีกุ้งพร้อมนี่ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี